เอาเอา นั่งมาเอาให้ผมนั่งนั่งออกไปอื้อมาต้องนั่งเลยมาผมสินั่งเอานั่งนั่ง นั่งเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเอา
หักหัก หัก
เอา โอ้ยโอ้ยไงกรุบเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ คุณตาซอยผมแน่ ซอยผมแน่เปาเปาอาบน้ำให้ผม วิ่งหาคนช่วยนะคะ
โอ้ยเนาะ
มากินน้ำมากินน้ำเร็วเปาเปาไม่อาบแล้วมามามา
อ่า อังกฤษได้ไหม
ขั้นกำลังกินน้ำอยู่มาอาบน้ำให้จังได้
เฮ้ย เฮ้ย
อิ่มหรือยังอ่ะ เอาน้ำไปกินน้ำเลยแล้ว อืออือเตะไปเลยก่อนหินโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่กินแล้วมัน
อิ่มแล้วใช่ไหมนี่เหรอ ดูได้เวลากวนแม่แล้วคราวนี้
บ่กินมาแต่ว่ากวน บ่กินแต่ว่ากวน ไปแล้ว น้ำบ่กินแต่ว่ากวนวะคุณนะคุณนะ
อย่าไปสายยางแม่
เฮ้ย
โอ้ยเนาะ
กินอิ่มแล้วก็กวนแล้ว
โอ้ถ้าสายยางแต่ก่อนเนี่ย
รุดไปแล้ว
สาย ไม่ยาวขนาดนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วระวังระวัง
คุณแม่สิรินะคะ
ไปแล้วไปแล้วแหม
นี่สายยางยาวๆนะคะ
เอ้า ยายเฮ็ด
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
เสียงน้ำ เอ้าเสียงหาแนวแหลกนี่
เพราะว่าคุณแม่แต่ก่อนบอกว่าเห็นเป็นแบบ สั้นๆเนาะ
เสียง
สายยาง วิ่งดึงก็หลุดนะคะ
โอ้ยมาจับหัวก่อนมือมีแต่กี่ดิน อ้วน เอา เย็น ตัวดำที่มี
คุณคุณแม่กินน้ำฟินมากเลยค่ะ
เขาจับไปแล้วคนไปกวน นั่นนั่นนั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้กินดีๆก็กินแล้วคนน่ะ
ช้างด่าง <laughs> ช้างด่างค่ะ
จ้างสองสีไม่รู้จัก
อันนางแยงอีกแล้วมาให้พ่อเปาพานางแยงแล้วไอ้แยงไม่ให้ผมนั่งแน่พ่อ มาสิว่านั่งมาได้โมโหให้แยงตี ไปไปนั่งไปนั่งกับพ่อเปาเลยเห็นไหมนั่นพ่อเปานั่งเร็ว
โอ้ย
ไปนั่งเร็ว
ป้าอย่าดึง ว่า เปียกไหมเอาเปียกไหมไปกินเฉย ร้อยเปียกกระโดนไปกินเฉย
มานั่งดัก
เฮ้ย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 
มานั่งดีกว่า
ทดสอบอีกแล้ว ว่า
โอ้ยมิ่งจะทดสอบใช่ไหม
เอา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 
หักแต่แต่ละเอาหักแต่แต่ละ
เอาเอาเอาอย่างสั่นเอาเอาเอา
จะทำอะไรเนาะมิ่งเนาะ
เอา
มันน่ะเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอา
หยุดเลยหยุดเลย
เอา เฮ้ย เฮ้ยถอย
ฟังแล้ว
โอ้ยกูตาสิตีด่าเขาดิ
ระวังคุณตาตีตูดนะ นี่
ระวังระวังไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่งั้น
คุณน่ะคุณแม่กินน้ำบ้านเดี๋ยว เศร้าเลยคุณน่ะ
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
กำลังฟินเลยไม่มีไม่มีเด็กกวนนะคะ
มันลอยกินอันนั้นอีกแล้ว
คุณแม่บอก
มันลอยกินอันนี้อีกแล้ว
ไม่มีเด็กกวนนะคะกินน้ำแบบสบายใจนะคะ
มันมีแสงหน่อยมาบวน
ช้างยักษ์ครับผมไม่ใช่ช้างน้อยนะครับ
เฮ้ย มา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 นั่ง
อ่ะนั่งนั่งเลยแล้ว
มาเร็วมานั่งมา ถอยแล้วถอยแล้ว
นั่งนั่ง
เออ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 
ทำไมต้องขาหลังด้วยมิ่ง เอาเอา นั่งเบาๆให้ผมนั่งนั่งออกไปอื้อไม่ต้องนั่งเลยเดี๋ยวเออผมจะนั่งคนเดียวเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว
ไปไป
ลา ขาขา
ไปก่อนไป
นั่งดีๆวะอุ้ย้
โอ ความเดียว
เอาเอาขึ้นดีๆ เออน่ะ เอาขึ้นดีๆผมสินั่งน้ำเอาออกมาแน่ผู้เด้อ เอาออกมาจากใต้อันนั้นแน่มิ่งว่า
ตาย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 
ผมนั่งมาได้เด้
ความ แย่งความ ไม่เร็วไม่เร็ว
มามาผมสินั่งเอานั่งนั่ง นั่งเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเอา
เฮ้ยหัก หัก
เอา เอานั่งนั่งกับน้องนั่งกับนั่งกับลูกเร็ว
อะไรมาดิ
เออนั่งด้วยกันอ่ะกอดคอกันเร็วอ่ะนั่งนั่งกอดตูดกอดตูด
เอา
เอาออกมานั่งดีๆ
ยัง
ผมจะนั่งแหย่งช้างแล้วนะครับผมผมอยากเที่ยวครับผมอยากเที่ยว
เอ้ย
ดูดู เอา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 มันเอา
ไปเงี้ยที่บ้านดอยดอย
มันเข้าไปไม่ได้มิ่ง ออกมาลูกออกมา
ไปเงี้ยที่บ้านดอยดอย โอ้ย
มิ่งออกมาดีๆนะยังนั่นโอ้ยเนาะอ่ะนั่งนั่งนั่งเร็ว เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเร็ว
ไหนดินั่งลง นั่งลงเออ นั่ง
โอ้โอ้
พังบัว โอ้ยนั่งไม่ได้ปะ
นั่งพื้นดีกว่า ลบลบลบ
อ๋อ
เอาเอาได้ไปแล้วบัดนี้นี่เอาเอา
เฮ้ยหลังเอียงไป
นั่งนี่ดีไหมเจ้าแม่
นั่งอยู่ไหนคนที่คาหลังใส่ข่อยจะไปเย็นบ่
นั่นนั่น เอา
ไป
โอ้
ตาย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  โอ้
ดูอาการนะคะ ไปแล้วไปแล้วไปหาแม่ดีกว่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปหาแม่ดีกว่า ไป โอ้ยไงกรุ๊บเลยโอ้ยเนาะ
กินน้ำไปเลย กี่ดื้อวะ
กี่ดื้อกี่ดื้อ
กี่ดื้อวะเออนี่
อ่าคุณตาฉีดน้ำอาบน้ำให้
นี่ ตายตายตาย
ช้างยักษ์ขี้ป่วน ช้างยักษ์ป่วนครับ
ตัวยังไงมันแย่งเนาะ
<laughs> ผมอยากไปเที่ยวนะ
ไม่ พยานแย่งลมถ้าเปิดจีแตกเดี๋ยวไป
เราต้องเหยียบไว้นะ
จะไปจะไป ไอ้กินน้ำมากินดอกมักเหรียญมาอีกแล้วไม่ สายป่วน
ป่วนครับช้างยักษ์ป่วน
จากนอนกับเปลี่ยนสีได้ป่ะนี่ อยากโดนเลย
โอ้ ย
แมวอย่างนี้ขี้ดื้อ
โอ้ยเราไปเราไปเราไปเรา
ตัวง่ายเราจะไปรุด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระวังระวัง
ลบลบลบ
ตัวง่ายเราจะไปรุดทองเนาะ
ขึ้นหนาวนะ
นี่ ระวังเด้อ
ไปนั่งย่างอีกไปแล้วเล่า
ตัวง่ายเนาะขี้ดื้อเนาะเจ็บแม่ เจ็บ เออเซ่เซ่เซ่
เซเซ วินครับวินโอ้ยผมวินวิ่งมา
เอาเสียงโทรศัพท์ไปวะ โทรศัพท์คุณตาด้วย โทรศัพท์ไหม วิดีโอคอลเลยพร้อม
วิดีโอคอลหาคุณยายเหรอโอ้ยเล่นตะลูดแล้วบนน่ะบนเล่นตะลูดโอ้ตะลูดตะลูดตะลูด โอ้ตะลูดตะลูด
เมื่อกี้เจอไปจักดอกว่าสองดอก สองสามดอกเดี๋ยวก็โดนอีก
หาที่ป่วนใหม่อีกแล้วค่ะแม่แม่ ไปหาที่ป่วนใหม่กันครับ
โอ้ยก่อนที่มันเสียมันทุกวัน
นี
เอาแล้ว
่
ตัวมัน ไม่เคยกล้าเข้าใกล้มันเลย เอาแล้ว
โอ้โห สุดยอดเลยมิ่ง พูดนะอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง เฮ้ย เสียงนี่ ถูกใจครับถูกใจพูดนะตะลุดตะลุด
เฮ้ย เฮ้ย เจ้าของ
เอางามใหม่ไปให้แม่แน่
ไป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 มา
เร็วเร็วเร็วพ่อป๋อพ่อเอางามใหม่ไปให้แม่เร็วเร็วเร็ว
มา
ไปกันเนอะไปกันเนอะ ไปกันเนอะ เอาเอา เอาตำตำ
ไป ไปไป
โต๊ดโต๊ดโต๊ดแตก ไปเร็ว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 ไป
มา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 
มาเร็วมาเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ยโอ้ยไงกรุบเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องตัวกิ้งไงวะ
โอ้ยนะ
อะไร
เป็นไหนเป็นไหนเป็นไหน
ความเร็วร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไงคุ้ม
ผมเอามาให้แม่ได้นี่ ผมเอามาให้แม่ได้นี่เป็นปะ แม่ว่าบ่กินเหรอล่ะแม่ว่า
ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe นะผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับ